วันนี้ว่างๆก็เลยขับรถมาเที่ยวเล่นแถวเขาใหญ่ แวะทานกาแฟที่ Intense Coffee Bar อยู่ใกล้ๆ อยู่ในโซนเดียวกับสตูเดอร์แล้วนะครับ บรรยากาศส่วนตัวดี มีพื้นที่ให้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ กาแฟเขาโอเคนะครับ ผมว่าโอเคในส่วนตัวนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัว กาแฟแล้วก็อาหารของเขา วันนี้ก็ลองทานใน ปลาโขมอบชีส work มาก ชอบโขมอบชีสที่นี่อร่อย ท่านใดผ่านมาแถวเขาใหญ่ลองแวะดูนะครับ แนะนำเลย เน้นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรให้กับทางร้านเขานะครับ เพียงแต่ว่าชอบ ก็แนะนำกันนะครับ ลองดูไม่เสียหายอะไร